ทางสถานีตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์เองนะคะได้จับกุมผู้ต้องหาที่นำโฉนดที่ดินปลอมไปเข้าจำนองกับนายทุนนะคะได้ผู้ต้องหา3รายค่ะแล้วก็ล่าสุดนี้นะคะเมื่อช่วงเช้าของวันที่6พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองค่ะทางตำรวจเองนะคะก็สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้อีก2รายแล้วก็นำมาแถลงข่าวซึ่งหนึ่งในผู้ต้องหานั้นเป็นหญิงท้องแก่วัย28ปีนะคะซึ่งทั้งสองเขาก็อ้างว่าค่ะว่าตัวเองนั้นไม่ทราบนะคะว่าเป็นโฉนดที่ดินปลอมซึ่งทั้งสองก็ไปรับซื้อโฉนดที่ดินมาจากนายหน้าคนหนึ่งนะคะเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นซึ่งทางตำรวจเองนะคะหลังจากที่ได้นำมาแถลงข่าวแล้วก็ท่านผู้การเองก็ออกมาเน้นย้ำนะคะว่าไม่อยากให้ประชาชนหลงเชื่อกับผู้ร่วมขบวนการนี้นะคะซึ่งล่าสุดนี้ก็สามารถจับได้แล้ว5รายค่ะและคาดว่าน่าจะมีผู้ร่วมขบวนการในแก๊งนี้จำนวนถึง21รายซึ่งผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็สูญเสียนะคะเขาบอกว่าขณะนี้สูญเงินไปกว่า4ล้านบาทแล้วนะคะและขณะนี้ก็มีการส่งชุดล่าตัวการใหญ่มาดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ เมื่อเวลา 14:30 น.วันที่ 6 พฤศจิกายน 2555 พลตำรวจตรีคณิศรน้อยนาถผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์พันตำรวจเอกสุรพันธ์ไทยประเสริฐผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองกรุงศรีพร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้ร่วมกันแถลงผลการจับกุมตัวนางเอนามสมมุติอายุ 40 ปีและนางสาวบีนามสมมุติอายุ 28 ปีซึ่งกำลังตั้งครรภ์ได้ 8 เดือนชาวอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ผู้ต้องหาร่วมขบวนการปลอมแปลงโฉนดที่ดินหลอกลวงชาวบ้าน ทางด้านพลตำรวจตรีคณิศรน้อยนาถผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ได้กล่าวว่าสืบเนื่องจากมีชาวบ้านเข้าแจ้งความร้องทุกข์ว่ามีขบวนการนำโฉนดที่ดินปลอมเข้ามาหลอกลวงและนำโฉนดปลอมไปกู้เงินในพื้นที่อำเภอหนองกรุงศรีซึ่งสร้างความเดือดร้อนเป็นอย่างมากดังนั้นจึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบกระทั่งสามารถจับกุมผู้ร่วมขบวนการดังกล่าวได้เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้3รายและล่าสุดสามารถจับได้อีก2ราย จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะพบว่ามีผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อแล้ว 19 รายมูลค่าความเสียหายประมาณ 4 ล้านบาทและมีผู้ร่วมขบวนการทั้งหมด 21 รายตำรวจจับได้แล้ว 5 รายส่วนผู้ร่วมขบวนการที่เหลือขณะนี้อยู่ระหว่างการออกหมายจับและติดตามตัวซึ่งคาดว่าในเร็วๆนี้จะสามารถจับกลุ่มตัวการใหญ่ได้ ทางด้านพลตำรวจตรีคณิศรน้อยนาถยังกล่าวอีกว่าสำหรับพฤติกรรมขบวนการดังกล่าวจะมีคนเข้ามาในหมู่บ้านตระเวนขายโฉนดใบละ 40,000 บาทและหานายหน้าที่รู้จักกลุ่มนายทุนที่รับจำนำโฉนดที่ดินจากนั้นจะร่วมกับคนซื้อและนายหน้าเอาโฉนดที่ดินปลอมไปกู้เงินครั้งละ 100,000 ถึง 300,000 บาทโดยให้นายหน้าเป็นคนลงชื่อค้ำประกันแล้วก็หนีไป อย่างไรก็ตามนะคะ คาดว่าจะมีผู้ที่เสียหายมากกว่านี้และกระจายอยู่ในหลายอำเภอ ดังนั้นประชาชนอย่าได้หลงเชื่อ และตกเป็นเหยื่ออย่างเด็ดขาด ทั้งนี้หากผู้ใดถูกแก๊งเหล่านี้หลอกลวงให้เข้ามาแจ้งความดำเนินคดีได้ ส่วนผู้ต้องหาทั้งสองรายให้การว่าได้รับซื้อโฉนดที่ดินปลอมมาจากผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ไม่รู้จักชื่อ ทราบเพียงว่าอยู่ในจังหวัดขอนแก่น มาตระเวนขายให้ใบละ 40,000 บาทจากนั้นจะร่วมกับนายหน้านำโฉนดไปกู้เงินกับนายทุน แต่ไม่ทราบว่าเป็นโฉนดปลอม เจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อหาร่วมกันฉ้อโกงผู้อื่น และปลอมแปลงเอกสารของทางราชการค่ะ
ลักษณะแรก ก็จะมีคนเข้ามาในหมู่บ้านแล้วก็ตะเวนขายโฉนดใบโฉนด ใบละ 40,000 บาท นะครับก็จะมีคนซื้อใบละ 40,000 เสร็จแล้วก็เอาโฉนดที่ซื้อใบละ 40,000 เนี่ยไปกู้เงินโดยเอาโฉนดใบนี้ไปค้ำประกันเงินกู้ อาจจะกู้ได้ 200,000 300,000 หรือ 150,000 ก็แล้วแต่จำนวนปริมาณของที่ดิน15 ไร่ 20 ไร่ นะครับหลังจากได้เงินไปก็หายไปเลยนายทุนเองเนี่ยหลังจากจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยก็จะไปโอนที่ดินหรือจะไปอะไรก็แล้วแต่ปรากฏว่าไปตรวจสอบที่กรมที่ดินโฉนดเนี่ยเป็นโฉนดปลอมซึ่งทำขึ้นเองอีกลักษณะหนึ่ง ก็คือ มีคนนำโฉนดตรงนี้มาเสร็จแล้วก็มาหาในหน้าในหมู่บ้านให้ช่วยไปหาในทุนเงินกู้ในหมู่บ้าน ที่รับจำนำพวกที่ดินพวกอะไรเนี่ย คนในหมู่บ้านก็อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการหรือจะสมรู้ร่วมคิดก็แล้วแต่ก็จะพามิจฉาชีพคนนี้ ไปกู้เงินกับนายทุน เสร็จแล้วก็เอาโฉนดนี้ค้ำประกันไว้โดยให้ชาวบ้านเนี่ยที่เป็นนายหน้าเนี่ยเซ็นชื่อค้ำประกันไว้ ก็ได้เงินไปแปลงละ 200,000 บ้าง 300,000 บ้าง หลังจากนั้นก็รับเงินไปก็หายไป นะครับนายทุนซึ่งออกปล่อยเงินกู้เนี่ยก็จะสูญเสียเงินไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่ามีพฤติการเช่นนี้ทั้งหมด19 ราย ค่าเสียหายประมาณ4 ล้านบาทนะครับมีผู้ต้องหาที่ร่วมกระบวนการทั้งหมดโดยทั้งเป็นคนที่พาเจ้าของเงินไปดูที่ไปชี้ที่เจ้าของโฉนดท้ายโฉนดเนี่ย จะมีชื่อแตกต่างกันไปพวกนี้จะมีเป็นผู้ร่วมกระบวนการทั้งสิ้นมีทั้งหมด21 คนตอนนี้เราจับได้แล้วทั้งหมด5 คนนะครับที่เหลือก็คงจะต้องดำเนินการติดตาม